ในช่วงภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือการระบาดของโรคโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือที่เรียกว่าโรคโควิด สิบเก้า นี่เองนะครับ เป็นภาวะที่ต้องเรียกว่าทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มที่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ได้มีช่องทางสำหรับให้การดูแลรักษาวินิจฉัยสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิด สิบเก้า เรามีหน่วยงานที่ให้การดูแลอยู่ สอง หน่วยงานหลักๆ ก็คือศูนย์วิจัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์โรคอุบัติใหม่ ซึ่งอยู่ภายใต้ศูนย์โรคอุบัติใหม่ แล้วก็จะมีอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือเป็นศูนย์เกี่ยวกับการดูแลทางด้านคลินิกของโรคอุบัติใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารจงกลนีวัฒนวงศ์ เรามีกระบวนการต่างๆ ตั้งแต่การคัดกรอง การให้การวินิจฉัย การรักษาในผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เบา หรือผู้ป่วยที่หนักก็ตามนะครับ ต้องเรียนว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะให้การดูแลรักษาผู้ป่วย เรียกว่าในทุกๆระดับ และที่สำคัญก็คือต้องขอขอบคุณบุคลากรของชาวโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นแพทย์ประจำบ้าน นิสิตแพทย์ บุคลากร เบื้องหลังทุกๆคนนะครับ ที่มีส่วนช่วยในการที่ทำให้พวกเราเนี่ยจะฝ่าฟันวิกฤตเหล่านี้เนี่ยไปด้วยกัน นอกจากนั้นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆหน่วยงาน หลายๆบุคคลที่เข้ามาสนับสนุนโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนในเรื่องของครุภัณฑ์ อุปกรณ์ เครื่องบริโภคต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ และเราขอให้ความเชื่อมั่นกับทุกคนว่าเราจะแก้ปัญหาและก็ฝ่าฟันวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นนี้ไปด้วยกันครับ